ฉันจะขึ้นค่าเช่า ถ้าไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่า ก็ไสหัวออกไปซะ
พี่ สัญญาเช่าฉันยังไม่หมดเลยนะพี่จะไล่ฉันแบบนี้ได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยซาลาเปา ซาลาเปาน่ากินจังเลย
คุณคุณป้าคะนี่ซาลาเปาหนู
อร่อยจังเลยนะ โอ้ย ไม่เคยกินซาลาเปา
คุณป้า คุณป้าเก็บเงินนี้ไว้นะ คุณป้าจะ
โดนไล่ออกบ้านเหรอ ตอนนี้ก็ไม่มีที่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ไปอยู่บ้านป้าสิ
หืม โห นี่บ้านของคุณป้าเหรอคะเนี่ย
ใช่จ้ะต่อไปเนี้ยหนูก็อยู่บ้านนี้ได้ตามสบายเลยนะ
แม่ แม่ไปไหนมาเหรอครับ
ไปพาลูกสะใภ้กลับบ้าน
คุณ นี่ห้องนอนคุณนะ ตามสบายเลยนะคุณ
ขอบใจนะ
นี่ ถ้าหาที่อยู่ได้แล้วเนี่ย ก็รีบๆไสหัวออกจากที่นี่ซะนะ ฉันน่ะรู้นะ ว่าตอนเด็กๆเนี่ย เธอกับพี่อติเคยมั่นกัน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพี่อติอ่ะเขาจะเลือกเธอ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันไม่มาอยู่ที่นี่ฟรีๆหรอกนะ อาหารครบแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของหนูเองนะคะ คุณป้าลองชิมได้เลยค่ะ
ดีเลยจ้ะงั้น อืม
หืม มุก
ทำไมหนูทำอาหารรสชาติไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
อืม ไม่ได้เรื่องจริงๆด้วยแม่
คุณป้าคะ เอางี้ไหมคะ ไม่ต้องไปชิมฝีมือมันหรอก เรื่องอาหารเนี่ย หนูนะถนัดทุกประเภทเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปทำอาหารให้คุณป้ากับพี่อติทานดีกว่านะคะ ของพวกนี้ไม่ต้องไปกินมันหรอกค่ะ เดี๋ยวเหลือไปทิ้งเอง รอสักครู่นะคะ
พร้อมครับ สวยมากครับ โอเค ดี
อย่าคิดว่าได้ถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วจะได้แต่งเข้าบ้านผมนะ
อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย ถ้าฉันหาที่อยู่ใหม่ได้แล้วก็ ฉันออกไปแน่
เปลี่ยนหน้าครับผม
อุ๊ย
Hey baby, all I want is to be loved by you. But you would never take me as I am, it's true. 소중한 우리 사이가 멀어질까봐
เร็วมากครับ
멀어질 까봐
ขออีกรูป ครับ
I don't know.